เขาซื้อหุ้นตัวเองคืน
อือหือ
มันก็ชวนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมเหรอ เขาแค่แบบพยุงราคาไว้หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่เราควรรู้กันแน่คะ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องการซื้อหุ้นคืนหรือที่เรียกกันว่า share buyback นี่แหละ เราจะไม่ได้มองแค่เป็นข่าวทั่วๆไปนะครับ แต่จะมองให้ลึกลงไปในฐานะกลยุทธ์ทางการเงิน และก็เรื่องจิตวิทยาด้วย ที่บริษัทเขาใช้สื่อสารกับตลาด
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มง่ายๆก่อนเลย Buyback หรือการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ แบบพื้นฐานเลย
ครับ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ คือการที่บริษัทเนี่ยเอาเงินสดของตัวเองนี่แหละครับ ไปซื้อหุ้นของบริษัทตัวเองกลับคืนมาจากตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ เหมือนกับว่าบริษัทมีเงินเหลือ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ลงทุนในตัวเองนี่แหละ ดีที่สุดแล้วณตอนนี้ อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนเจ้าของร้านที่รู้ว่ากิจการตัวเองเนี่ยดี มีอนาคตแน่ ๆ สู้เอาเงินกำไรส่วนหนึ่ง มาซื้อหุ้นร้านตัวเองกลับคืนดีกว่า ปล่อยให้คนอื่นซื้อไปหมด
มีเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ เผื่อบางคนอาจจะยังนึกไม่ออก
ได้ครับ ลองนึกถึงพายแอปเปิลสักก้อนหนึ่งที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ ๆ นะครับ
ค่ะ หอมๆเลย
บริษัทก็เหมือนพายเพิ่งก้อนนั้นแหละครับ ส่วนหุ้นก็คือชิ้นพายแต่ละชิ้นที่นักลงทุนอย่างเราๆถือกันอยู่
อือหือ
ทีนี้การซื้อหุ้นคืนหรือ buyback เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเจ้าของร้านนะครับ เอาเงินไปขอซื้อชิ้นพายบางชิ้น คืนกลับมาเก็บไว้เอง
อ๋อ
ผลคืออะไรครับจำนวนชิ้นพายที่มีคนถืออยู่ในตลาด มันก็น้อยลง ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่พายก้อนเดิมขนาดเท่าเดิมนะ พอจำนวนชิ้นน้อยลง พายแต่ละชิ้นที่เหลืออยู่ของผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ เนี่ย มันก็จะใหญ่ขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสัดส่วนความเป็นเจ้าของของผู้ถือหุ้นเดิมมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือ การที่ผู้บริหารเขาตัดสินใจเอาเงินสดของบริษัท ซึ่งอาจจะหามาด้วยความยากลำบากนะ ไปซื้อหุ้นตัวเองคืนเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณหรือส่งสารที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ
ส่งสัญญาณว่าอะไรคะ
เหมือนเป็นการประกาศแบบดัง ๆ เลยว่า ณ ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ย ไม่มีการลงทุนไหนแล้วที่จะให้ผลตอบแทนดีไปกว่าการลงทุนในบริษัทตัวเอง
โหแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ มันคือการแสดงความเชื่อมั่นแบบสูงสุด จากคนที่เรียกว่าคนวงใน ซึ่งก็น่าจะรู้ข้อมูลบริษัทดีที่สุดจริงไหมครับ
จริงค่ะ แล้วเหตุผลหลักๆ ที่เขาทำกันจริง ๆ คืออะไรคะ ที่บอกว่าเป็นเหตุผลทองคำเลย
เหตุผลที่สำคัญที่สุดหรือที่เรียกว่า golden reason เลยก็ได้ครับ คือเมื่อผู้บริหารเขาเห็นแล้วว่าราคาหุ้นในตลาดตอนนั้นน่ะ มันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือที่เรียกว่า undervalued
ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือผู้บริหารเขาเชื่อว่าตลาดณตอนนั้นอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไป หรืออาจจะตกใจกับข่าวอะไรระยะสั้นทำให้ราคาหุ้นในกระดานน่ะมันถูกเกินไปเมื่อเทียบกับพื้นฐานจริง ๆ หรือศักยภาพในอนาคตของบริษัท การซื้อคืนตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราเห็นโอกาสซื้อแบงค์ร้อยแต่จ่ายแค่ 70 หรือ 80 บาทแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ใครๆก็อยากซื้อนะคะแบบนั้น
ใช่ครับ มันคือการสร้างผลตอบแทนที่ดีมากๆให้กับผู้ถือหุ้นที่ยังอยู่กับบริษัทต่อไปในระยะยาว
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การซื้อหุ้นคืนมันส่งผลต่อตัวเลขอะไรที่นักลงทุนชอบดูกันบ้างคะ พวกค่าต่าง
ครับ มีผลชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะกับตัวเลขสำคัญสำคัญ อย่างเช่น เมื่อบริษัทซื้อหุ้นคืนไปแล้วเนี่ยจำนวนหุ้นทั้งหมดในตลาดมันลดลงใช่ไหมครับ ตัวเลขนี้มันเป็นตัวหารในการคำนวณหลาย ๆ อย่าง
ๆ ใช่ค่ะ ตัวหารน้อยลง
พอตัวหารคือจำนวนหุ้นมันน้อยลง แต่กำไรของบริษัทยังเท่าเดิม หรืออาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ผลลัพธ์ที่เรียกว่ากำไรต่อหุ้นหรือ EPS นะครับ earnings per share มันก็จะสูงขึ้นทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรามีเค้กก้อนเท่าเดิม แต่คนรอแบ่งเค้กน้อยลง คนที่ยังอยู่ก็ได้เค้กชิ้นใหญ่ขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอ EPS สูงขึ้น ถ้าราคาหุ้นยังเท่าเดิม ค่า PE ratio ที่เราใช้เทียบราคาหุ้นกับกำไรต่อหุ้นเนี่ย มันก็จะลดลง
ทำให้หุ้นดูเหมือนจะถูกลงในเชิงเปรียบเทียบ
ใช่ครับ หรือดูน่าสนใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนที่มองหาหุ้นดีๆ ในราคาที่สมเหตุสมผล
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่ก็เหมือนจะมีอีกมุมหนึ่งนะคะ บางทีก็มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เงินที่เอาไปซื้อหุ้นคืนเนี่ย เอาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าไหม เช่น ไปวิจัยพัฒนา สร้างโรงงานใหม่ ขยายกิจการ มันน่าจะดีกับบริษัทในระยะยาวมากกว่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันตลอดจริง ๆ ก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ แต่จุดที่ต้องระวังมากๆเลย และถือเป็นเหมือนด้านมืดของการซื้อหุ้นคืนเลยก็ว่าได้ คือการที่บริษัทไม่ได้ใช้เงินสดที่มาจากกำไร หรือจากการทำธุรกิจปกตินะครับ
อ้าว แล้วเขาเอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะคะ
บางทีเขาไปก่อหนี้เพิ่มเติมครับ เพื่อเอาเงินกู้นั่นแหละมาซื้อหุ้นคืน อันนี้เรียกว่า debt fueled buyback
กู้เงินมาซื้อหุ้นตัวเองคืนเหรอคะ ฟังดูเสี่ยงๆนะคะ
เสี่ยงมากครับ แม้ว่ามันจะทำให้ตัวเลข EPS เนี่ยดูสวยขึ้น แบบว่าโตเร็วในระยะสั้นๆนะครับ แต่มันคือการเพิ่มความเสี่ยงทางการเงินให้บริษัทแบบมหาศาลเลย
เสี่ยงยังไงคะ
ก็ภาระหนี้มันเพิ่มขึ้นไงครับ ถ้าในอนาคตเกิดธุรกิจมันสะดุด หรือดอกเบี้ยมันแพงขึ้นหนี้ก้อนนั้นอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ฉุดบริษัทได้เลย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยคือ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า เงินที่บริษัทเอามาซื้อหุ้นคืนน่ะมาจากไหนกันแน่ ถ้ามาจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากครับ แสดงว่าบริษัทมีกำไร มีเงินสดเหลือจริง
แต่ถ้ามาจากเงินกู้
ๆ แต่ถ้ามาจากการก่อหนี้เพิ่ม อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย ต้องดูให้ดีครับว่าเขาซื้อเพราะมั่นใจในพื้นฐานจริง ๆ หรือแค่อยากจะแบบว่าสร้างภาพปั่นตัวเลขระยะสั้น โดยเอาหนี้มาช่วยเร่งราคา
สรุปแล้วการซื้อหุ้นคืนนี่ก็เหมือนเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่าง คล้ายๆ poker tell ในเกมโป๊กเกอร์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เทียบได้แบบนั้นเลย
คนที่อ่านสัญญาณออก เข้าใจบริบทแล้วก็มองลึกไปถึงว่าเขาเอาเงินจากไหนมาซื้อเนี่ย ก็ยอมได้เปรียบ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเวลาเราได้ยินข่าวบริษัทไหนประกาศซื้อหุ้นคืนครั้งต่อไปเนี่ย ลองอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามนะครับ ลองตั้งคำถามให้ลึกลงไปอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ การซื้อคืนครั้งนี้มันเป็นบทสรุปของความเชื่อมั่นที่เขาคิดมาดีแล้วจริง ๆ หรือมันเป็นแค่บทนำของเรื่องราวที่อาจจะกำลังสร้างภาพลวงตาทางการเงินกันแน่
เพราะ Buyback คือโอกาสของคนรู้ทัน ไม่ใช่กับดักของคนหลงภาพ น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ